ส่วนอันนี้คือหน้าบ้านเรานะคะ หรือเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอยู่ข้างหลังเราทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดออกก่อนนะ
Pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบความสยองขวัญของ map Brookhaven กันนะคะ เห็นเขาว่ากันว่าตอนตีสามใน map Brookhaven มันมีอะไรเหรอทุกคน วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คือช่องของฝรั่งนะเขาบอกว่าอย่าเล่น Brookhaven ตอนตีสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่นิวก็เลยจะเข้ามาลองท้าพิสูจน์กันดูนะคะว่าในเมือง Brookhaven ตอนตีสามมันมีอะไร ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์กันตอนตีสามนะ โอเค ใกล้ตีสามแล้ว ที่ที่แรกที่เราจะไปท้าพิสูจน์นั่นก็คือ บ้านร้างนั่นเองนะคะ เราไปบ้านร้างกันดีกว่า และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านร้างกันแล้วนะคะ และก็เป็นเวลาตีสามพอดี เรามาดูกันดีกว่าว่าในบ้านร้างมีอะไรนะ ตอนแรกนะพี่นิวจะไฟฉายออกมานะ แต่ว่าบ้านร้างเนี่ยมันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยแบบว่าดูไม่ค่อยน่ากลัว เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะ คือบรรยากาศมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เออทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ ทุกคน อะไรอะฮะ มันคืออะไรทุกคน เดี๋ยวอะไรอะเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ ว้ายว้ายไปดีกว่าทุกคน โอ้ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว มันคืออะไร มันคืออะไร อุ้ย เดี๋ยวนะ น่ากลัวมากเลยทุกคน มันคือตัวอะไรอะอยู่ตรงหลังตู้เย็นน่ะ เอ้า หายไปแล้วทุกคน หายไปแล้วอะยังหลอนเลยอะมันคือตัวอะไรอะตอนนี้มันหายไปแล้วนะอุ้ยให้ตายเถอะ หรือว่าเมื่อกี้เราตาฝาดไป ไม่นะ แต่เมื่อกี้เหมือนกับว่ามีตัวอะไรไม่รู้ดำๆลอยอยู่หลังตู้เย็น น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god เอ้าตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะคะเดี๋ยวบอกนะว่าตอนตีสามมีอาถรรพ์จริงๆเนี่ย ต่อไปเราจะมาท้าพิสูจน์โดยการไปสร้างบ้านนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าในบ้านเราตอนตีสามมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ โดยการที่ปิดไฟให้มืดหมดนะคะทั้งหลังนั่นเอง แล้วก็มาดูกันว่าตอนตีสามจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เอาเป็นบ้านหลังนี้แล้วกันนะคะ นี่ไม่ต้องหลังใหญ่มากก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันนะคะ ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาสร้างบ้าน แล้วก็เป็นเวลาตีสามเนี่ย แล้วก็ปิดไฟมืดทั้งหลัง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนนะทุกคน โอ้โหมืดจริง แล้วก็ขึ้นไปปิดไฟชั้นบนด้วยนะคะ ปิดไฟให้มันแบบว่ามืดทั้งหลังไปเลยละกัน อ่า ตอนนี้ห้องนอน ห้องนอนก็ปิดเหมือนกัน ห้องน้ำด้วย เอาแบบว่าให้มืดทั้งหลังเลยนะทุกคนนะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ คือตอนนี้นะพี่นิวก็ไล่ปิดไฟทั้งหลังแล้วนะ เป็นการประหยัดไฟไปในตัวด้วยนะ ก็มาดูกันว่าถ้าเกิดแบบว่าบรรยากาศมืดๆหลอนๆแบบนี้นะ แล้วก็เป็นเวลาตีสามมันจะมีอะไรในบ้านเราหรือเปล่านะคะ เลยลงรถลงรถลงรถก็ปิดด้วย นี่ ลงรถก็ปิดไฟด้วยนะคะ นี่เป็นไง มืดทั้งหลังเลย ออกไปยืนหน้าบ้านดูนะคะ นี่จะสังเกตว่าในบ้านเรานี่คือมืดทั้งหลังไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนนะ ปิดม่านด้วยนะนี่สร้างบรรยากาศนี่ บ้านของเราเนี่ยจะได้ดูมืดๆไปเลยนะ ตอนนี้นะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาไฟฉายออกมาก่อนละกัน ไฟฉายไฟฉายไฟฉายเนี่ยโอ้โหพอแบบว่ามีไฟฉายนะคะ บ้านเราก็ดูสว่างไสวขึ้นทันที เดี๋ยวเรานะรอเวลาให้มันเป็นตอนตีสามแล้วกันนะคะ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้จะตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะตีสามแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าอ่าในบ้านของเราตอนตีสามมันจะมีอะไรหรือเปล่า ห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็ปิดไฟไว้นะคะโอ้ยบรรยากาศมันก็มืดอยู่เด้อ ถ้าเกิดไม่เปิดไฟฉายเนี่ย แต่ยังไงซะเราก็ต้องปิดไฟนะทุกคน เพื่อเป็นการท้าพิสูจน์นั่นเอง เมื่อกี้เราไปบ้านร้างมา เห็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงหลังตู้เย็น น่ากลัวมากเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะคะ เอาไฟฉายออกมาซิ โอ้ยบรรยากาศนี่คือดูมืดแล้วก็วังเวงมากๆเลยนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตอนตีสามจะมีอะไรหรือเปล่านะ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นิวขอส่องกล้องวงจรปิดแล้วกันนะ ว่าแบบว่าเราจะเห็นอะไรดีๆหรือเปล่านะเนี่ย เอาล่ะทุกคนมาดูกันนะอ่าตอนนี้ก็ยังแบบว่าไม่มีอะไรนะคะ ยังแบบว่าสงบอยู่ ตอนนี้เรากำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ มันก็ยังไม่มีอะไรนะทุกคนนะ หรือว่าตีสามนั้น มันจะไม่มีอะไรจริงๆทุกคน อุ๊ย เราลืมปิดไฟห้องนี้เหรอเนี่ย อันนี้คือห้องน้ำนะคะ มันก็ดูไม่มีอะไรนะ อันนี้คือบริเวณภายนอกบ้านเรานะ เป็นหลังบ้านเราอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนอันนี้คือหน้าบ้านเรานะคะ หรือเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอยู่ข้างหลังเราทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดออกก่อนนะ อะไรอะ อะไรอะไรอะไร อุ้ย เอ้า ไม่เห็นมีอะไรทุกคน ไม่เห็นมีอะไรอยู่ข้างหลังเราเลยอะเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะ จะร้องไห้แล้วนะ อะไรอะเฮ้ย อะไร มันคืออะไร เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอยู่ข้างหลังเรา เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เออทุกคน เดี๋ยวขอส่องกล้องอีกรอบนึงนะ มันคืออะไรทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอส่องกล้องอีกรอบนึงนะทุกคนนะ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเห็นอะไร เฮ้ย นี่ไง นี่ไงทุกคนอ่าพอหันหลังมาก็ไม่เจอแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือ พอเราส่องกล้องวงจรปิด เรากลับเห็นนะคะ แต่พอเราออกมาจากกล้องวงจรปิด มันก็ไม่อยู่แล้วอะอ่าและตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะทุกคน อ้าว เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวขอส่องรอบนึงนะคะ ว่ามันจะมีหรือเปล่า เออ นี่ค่ะ พี่นิวยืนตรงนี้ เอาไม่มีแล้วนะทุกคนนะ ไม่มีแล้วนะคะ เฮ้ยมันไปแล้วอะไม่มีแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจะมัดเลย อย่าบอกนะว่าตอนตีสามมีอาถรรพ์จริงๆเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามีใครแอบมองเราอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ โอ้ my god ตัวนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะเฮ้ย มันวิ่งหนีได้ด้วย มันวาร์ปได้ด้วยอะมันคือ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเอ้าไม่มีแล้วทุกคนแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าตอนตีสามใน Brookhaven มันมีอาถรรพ์จริงๆเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย oh my god อันต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์กับเพื่อนเรากันดีกว่านะคะโดยการแบบว่าชวนเพื่อนเราเนี่ยมาท้าพิสูจน์ว่าตอนตีสามในเมือง Brookhaven เนี่ยมันมีผีจริงๆนะมีเพื่อนคนนี้สร้างบ้านนะโอเคมากันเลยมาเดี๋ยวเราบอกเพื่อนดีกว่าว่าในเมือง Brookhaven ตอนตีสามมันมีผีนะคะแล้วเราจะชวนเพื่อนคนนี้มาร่วมท้าพิสูจน์ด้วยพี่นิวก็เลยบอกเพื่อนไปว่าขอเราเนี่ยเข้าไปในบ้านได้ไหมอ่ะ Inside your house please นะคะว่าแต่ทำไมเพื่อนเรายืนนิ่งขนาดนั้นละนั่นหรือว่าเพื่อนเราเป็นผีซะเองเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนคนนี้นะคะไปท้าพิสูจน์ผีที่บ้านของพี่นิวกันดีกว่านะแล้วก็จะมาดูกันว่าเพื่อนเราจะตกใจหรือเปล่านะคะมาเลยเพื่อนมาเลยมามาบ้านฉันนี่ come come on เพื่อนเอาเพื่อนไหนบอกว่าน่าจะมาท้าพิสูจน์ผีกันไงโอเคไม่เป็นไรงั้นเราไปท้าพิสูจน์ผีบ้านของนายก็ได้นะว่าแต่นายก็น่ากลัวเหมือนผีเหมือนกันนะเนี่ยแต่งตัวเนี่ยและนี่คือบ้านเพื่อนเรานะโอเคงั้นเราเนี่ยเข้าไปในบ้านเพื่อนกันนะคะเดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์ผีกันดีกว่าเพื่อนตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วมาเพื่อนมาเรามาท้าพิสูจน์ผีกันดีกว่าแล้วนายก็จะรู้ว่าตอนตีสามมันน่ากลัวมากเลยนะนายเพื่อนเราไปไหนแล้วเดี๋ยวเพื่อนไปไหนเนี่ยบ้านนายไม่ใช่หรอนายจะไม่เข้ามาในบ้านเลยหรออ้าวแล้วตอนนี้เพื่อนเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนเราก็ไม่รู้เอาโถเอ้ยไม่มีใครมาท้าพิสูจน์ผีเป็นเพื่อนเราเลยอะเอาแหละเดี๋ยวเรามาที่บ้านเพื่อนเราหลังนี้ดีกว่านะแล้วเราก็บอกกับเพื่อนว่านี่นี่นายนายรู้ป่าวว่าตอนตีสามอ้าวตอนตีสาม ตอนตีสามจะมีผีนะแต่ว่าเราโดนแบนซะก่อนนะคะจะชวนเพื่อนมาล่าท้าผีสักหน่อยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนั่นงั้นเรามาที่โรงเรียนกันแล้วกันนะคะรู้สึกว่าการที่จะชวนเพื่อนมาล่าท้าผีในบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยเพราะฉะนั้นเรามาล่าท้าผีที่โรงเรียนดีกว่านะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะเราก็ปิดไฟให้หมดทั้งหลังเลยแล้วกันนะปิดไฟปิดไฟปิดไฟอืมอันนี้นะจะบอกว่าอันนี้เป็นห้องเล่นบาสนะเป็นสนามบาสนะทุกคนเราก็ต้องปิดไฟให้หมดนะก็มาดูกันว่าจะมีผีอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่านะตอนตีสามนะคะเอาแหละตอนนี้เราก็เอาไฟฉายออกมากันดีกว่าเนี่ยไฟฉายออกมาแล้วบรรยากาศก็จะดูวังเวงหน่อยนะคะตอนนี้เป็นเวลาตีสองตีสองแล้วนะคะและอีกไม่กี่นาทีก็จะเป็นเวลาตีสามแล้วนะทุกคนอ่ะตีสามแล้วนะคะตีสามเป้งพอดีเลยโอเคมาดูกันว่าตอนตีสามในโรงเรียนจะมีอะไรหรือเปล่านะคะตอนนี้บรรยากาศเนี่ยคือน่ากลัวมากเลยนะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนเลยนะตอนนี้แล้วพี่นิวก็ปิดไฟมืดทั้งหลังเลยนะคะโอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทุกคนนี่มันผีตัวเดิมปะเนี่ยอีกแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยแล้วตอนนี้มันก็วาร์ปหายไปแล้วนะคะอุ้ยเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิอะไรอะเดี๋ยวนะเอ้าพอเข้ามาเราก็ไม่เห็นมันแล้วนะคะ อะไรกันเนี่ย แล้วมันก็มาตอนตีสามทุกทีเลยอะอ่าฮะอ่าน่ากลัว เริ่มน่ากลัวจริงๆแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว มันหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นจริงๆนะ เห็นกับตาเลยนะคะ นั่นมันอะไร มันตัวอะไรเป็นปีศาจหรือเป็นผีเนี่ย แต่ว่ามันดูน่ากลัวมากเลยนะเมื่อกี้ และตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้สว่างนะทุกคน เอ้า สว่างแล้วนะคะ ถ้าเกิดสว่างแบบนี้ เราก็เริ่มไม่กลัวแล้วนะ มันไปไหนแล้วล่ะ มันไปไหนเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ตอนนี้คือมันหายไปแล้วนะคะ โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวมากเลยอะอะไรกันเนี่ย ตอนตีสามมีผีจริงเหรอเนี่ย เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่นิวก็ได้มาทำการท้าพิสูจน์นะคะว่าใน map Brookhaven ตอนตีสามมันน่ากลัวยังไงนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าน่ากลัวมาก ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากมาลองท้าพิสูจน์ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ เหมือนรายการคนอวดผีก็ไม่รู้สิ เอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ และพี่นิวก็จะบอกว่าตอนตีสามพี่นิวก็จะไม่ปิดไฟในบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลอนเกินไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ